สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็น random สำหรับคู่ที่ มีปัญหากัน คุยกันน้อยหรือว่า ไม่ได้คุยกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย9เหรียญ Judgment เขาอะรู้สึกว่า ตัวเขานะคะ พลังงานของเขาเนี่ย อยากจะพูดคุยกับคุณ อยากจะปรับความเข้าใจ Judgment เป็นการสื่อสารการ ฟื้นคืนชีพในความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง การนึกถึง แต่เหมือนกับพลังงานเขาอะมีหลายสิ่งหลายอย่างดึงให้เขาแบบ ยังไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้ในตอนนี้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาสุขภาพคนในบ้านหรือปัญหาต่างๆที่เขาจะต้องแบบกลับไปแก้ไขหรือกลับไปจัดการ อาจจะเป็นเรื่องงานที่ จะต้องมีการปรับเปลี่ยน การ เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่ง คนในบ้านเจ็บป่วย คนในบ้านไม่สบาย หรือมี คนมีอายุในบ้านที่แบบจะต้องให้การดูแล หรือคุณพ่อคุณแม่เขาประมาณนี้ คือแบบเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวสังคม เดี๋ยวดึงเขาไป เหมือนกับมีเรื่องที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเดินหน้าแล้วก็เหมือนกับ มีอุปสรรค เรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ มาทำให้เขาแบบต้องหันหลังกลับไปอีก อะไรประมาณนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ตัวเขา มีความนึกถึงว่าเวลา ที่อยู่กับคุณ อย่างน้อยมี คนคอยให้กำลังใจ อย่างน้อยมีคน เข้าใจ อย่างน้อยมีคนแบบ ให้คำปรึกษา ให้การช่วยเหลือ ในตัวของคุณนะคะ ถามว่า จะมีความสุขมัน 9เหรียญเนี่ย เหมือนยังไม่สุด คือแต่ถ้าคุณมองสิ่งต่างๆ รอบๆตัวที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คุณจะเจออีกหนึ่งเหรียญที่หายไป ทีนี้เนี่ยสำหรับในคู่ที่มีปัญหาที่แบบ ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ มันดูจบแบบอีหยังวะ พอนึกออกใช่ไหม ตรงนั้นน่ะ ก็เลยเหมือนทำให้พอคุณจะสุข แบบมีความสุขแฮปปี้มันก็เลยแบบ ไปต่อได้ไม่สุดจริงๆ หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ ในช่วงเนี้ยคุณแบบเหมือน หาอะไรทำเยอะแยะไปหมดเลย บางคนก็ออกแนวประมาณว่า มีทั้งเรื่องงานหรือทำงานจนยุ่งอะ จนบางที ถ้าถามถึงในเรื่องของความรัก กับคนเนี้ย คุณดูท่าทางเหมือนคิดดูก่อน หรือบางทีแบบอยากลองเปิดใจให้กับคนใหม่ๆ เวลาก็ไม่ได้เอื้อ คล้ายๆกับหาเงินจนไม่มีเวลามาคิดในเรื่องของความรัก เลยอะ เมื่อกี้เปิดตัวคุณก่อนเนาะ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบการตัดอะไรที่เป็นเรื่องทุกข์อะ เจ็ดดาบ คุณน่ะพยายามตัดเขาออกจากใจ ตัดเขาออกจากความรู้สึก ตัด บางทีแบบก็ไม่อยากนึกถึง ในบางคนนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันเป็นทุกข์ใจมาก อย่างที่บอกว่าตัวคุณน่ะ บางคนก็มีความลังเลอยู่เหมือนกัน ถามในตัวคุณนะคะ คือคุณก็อยากจะไปต่ออะ ทั้งที่ก็รู้ว่าควรตัด เนี่ย ตัวเขาเองต่างหากนะ จากตามหน้าไพ่ถ้ามีความลังเลอะ ตัวเขาเองเหมือนแอบดูแอบส่องแล้วคิดว่าคุณไม่รู้ คิดว่าคุณไม่รู้ บางทีคุณอาจลงสตอรี่อะโอเค เขาอาจจะไม่ได้มาส่องคุณหรอก แต่ว่าเขาเห็นเขารับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งอย่างที่บอกค่ะ คนนี้ก็ยัง move on จากคุณได้ไม่สุด ถึงแม้ คุณดูแบบว่าเฮ้ยเขาตัดคุณได้แล้ว สองดาบ สองถ้วย ในช่วงที่คุณคิดทบทวนในเรื่องของการตัดเขา การจะเอายังไงต่อดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวเขาคือแน่ใจแล้วว่าเขาต้องการที่จะ กลับมาหันหน้า คืนดีคุยกันกับคุณ ซึ่งตัวคุณนะคะบางทีอะ The Star บางคนน่ะ ไม่ค่อยได้เปิดใจให้กับใครได้ง่ายๆนะ แต่พอคุณรู้สึกว่า พอคนได้มีคนรักอะ คุณจะค่อนข้างทุ่มเทมากๆนะ อีกในหนึ่ง พอคุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองอ่ะ คุณจะเจอพลังงานที่มันเย็นอ่ะ พลังงานแห่งการ ฟื้นฟูตัวเอง ในขณะที่เขาอ่ะเริ่มกระสับกระส่ายอยากติดต่อคุณนะ จากตามหน้าไพ่เนี่ยจะมีการติดต่อที่แบบ ในตอนนั้นตัวคุณเอง The Star แทบจะ คือใช้คำว่า ในเรื่องของความรักเนี่ย The Star คือ เฉยๆนะ เป็นความรู้สึกเฉยๆเลยทั้งที่คุณเคยเจ็บปวดมากๆ หรือว่าเคยเสียใจมากๆอะค่ะ 8เหรียญ คุณเหมือนเคยพยายาม 8เหรียญเห็นไพ่ใบนี้ไหม 8เหรียญสำรับเนี้ยจะเป็นในเรื่องของดูดิ เท้านี่คือแบบโดนหนามตำ แผลเป็นแผลทั้งมือทั้งเท้า คุณเองคุณเคยพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันราบรื่นมากๆ พยายามที่จะไปต่อแบบเอ้ยอย่าเพิ่งทิ้งฉันไป ฉันขอปรับ ฉันขอแก้ไขก่อนได้ไหม บางคนจะมีในตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ทั้งที่ คือบาง อันนี้จะบอกว่าเป็นพลังงานโดยรวม บางทีเราก็รู้นิสัยตัวเราเองใช่ปะ คุณเคยพยายามมากๆ อดทนเจ็บมากๆ แม้เขาจะพูดอะไรให้คุณแบบเจ็บช้ำน้ำใจ อีกในหนึ่งอะค่ะ ในตอนนี้คุณก็พยายามที่จะไปต่อในชีวิตของตัวเอง ถึงแม้มันจะเจ็บ ถึงแม้มันจะเจ็บปวด ถึงแม้จะเสียใจ ถึงแม้จะผิดหวัง แต่คุณก็แบบเหมือนพยายามที่จะอดทนกับอะไรบางอย่างอยู่ในตอนนี้ ส่วนในตัวของเขาอะค่ะ สิ่งที่เขาได้เคยพูดหรือเคยทำให้กับคุณน่ะ สามดาบมันเป็นความเสียใจ สามดาบมันเป็นเหมือนตัวเขาอะได้รับบทเรียนจากผลของการกระทำ 7เหรียญ 6ถ้วย ตัวคุณเองอะจะคิดทบทวนในสิ่งที่เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ 3ถ้วย คุณจะคิดถึงสิ่งที่คุณได้ทำลงไป ให้กับเขา แล้วประมาณว่า เฮ้ย ฉันกลับมาทำให้กับตัวเองก่อนดีกว่าไหมอะไรตอนเนี้ย ตัวเขาอะก็นึกถึงค่ะ เป็นความรู้สึก ตัวคุณอาจจะเป็นความแบบใช้ความคิดนะ ตัวเขาว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ความรู้สึกนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่เขาได้ทำ ที่คุณน่ะได้ มอบได้หยิบยื่นให้กับเขา ทีนี้3ถ้วย8ถ้วย เดี๋ยวขอดูใน8ถ้วยฝั่งของเขาก่อนนะคะ โอ้โห ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาค่ะ คุณดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆเลย โอเค ถึงแม้แบบเราจะมีความ อิกนอร์ ขี้น้อยใจ หรือแบบคิดมากหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขา8ถ้วยมันไม่ได้เป็นการเดินหันหลังนะ เป็นการเดินกลับมาคนที่ คนที่เป็นผู้ให้เขามาตลอด <coughs> เดี๋ยวนะคะ สำหรับน่ะ เป็นผู้ให้เขามาตลอด เขาฝันถึงคุณด้วยนะ อีกในหนึ่งอะ ในช่วงจังหวะที่เขาแบบ กลับมา คุณจะมีความรู้สึกที่ว่า ฉันจะเชื่อใจเขาอีกได้ไหม ว่าเขาจะไม่ทำแบบเดิม คุณจะค่อนข้างนิ่งนะ คุณจะนิ่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้าคุณเป็นยังไง แต่ว่าพอในช่วงที่เขาแบบกำลังจะกลับและกลับมาแล้ว คุณจะนิ่งในเรื่องของความรัก คือนิ่งมากๆเลย แต่ให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยได้นะ ตัวเขาเองอะค่ะ ในตอนที่แบบว่า ในตอนที่คุณนิ่งอะ เขาเคยมีความ มั่นใจว่า ยังไงคุณก็ให้อภัยเขา ยังไงคุณก็ ยังรักเขา แต่พอคุณนิ่งจริงๆ ไพ่5เหรียญคือไพ่แห่งการสูญเสียความมั่นใจ พอคุณนิ่งบ้างอะค่ะ พอคุณนิ่งบ้างแบบที่เขาเคยนิ่งกับคุณน่ะ เขากลายเป็นว่าเหมือนแบบ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำอะไรดีๆให้กับคุณเลย เหมือนคนที่แบบว่าเพิ่งคิดได้อะ แล้วสิ่งที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้คือการมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอะดีกว่าไม่มี ตัวคุณเอง4เหรียญ เดี๋ยวขอดู4เหรียญในฝั่งของคุณนะคะ 9ไม้เท้า คุณน่าจะ เอาจริงๆอะ คุณจะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของตัวเองอะ ในโซเชียล แล้วทีเนี้ยตัวเขาอะก็มีความเหมือนเขาเริ่มหึง มีคนหึงคุณหนักมาก ระแวงคุณหนักมาก แบบคิดมากเลยอะค่ะ ว่าแบบว่าเฮ้ย คุณได้มีเหมือนเขาเดาทางคุณไม่ถูก แล้วกลายเป็นว่าจากคนที่เคยเดาทางคุณถูกตลอดเวลา เริ่มแบบ เอ้ย หรือคุณเปลี่ยนไปจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันนะคะ เจอมูน เจอมูน คุณน่ะไม่ได้มีความลับอะไรหรอก แต่เพียงแค่ ซ่อนความอ่อนแอ หรือ ซ่อนความเศร้า ความทุกข์ ความเสียใจ คุณจะมีช่วงเศร้าอะ ช่วงที่คุณแบบเศร้ามากๆ แต่เหมือนกับเป็นพลังงานของเขาอะ ส่งมาหาคุณด้วย นึกออกใช่ไหม คือแบบ คนที่มีความเคยรักกันมากๆเคยผูกพันกันมากๆบางทีอ่ะ เป็นความรู้สึกที่ จะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ยากแต่ว่าอันนี้ขอเล่านอกเรื่องนะคะเคยมีวิจัยทางต่างประเทศอะแต่เล่าแล้วหดหู่มาก เป็นกระต่ายกับลูกกระเป็นแม่กระต่ายกับลูกกระต่ายเนี่ยแหละ ทีเนี้ยตรงเนี้ยจะพิสูจน์ได้แต่ขอเล่าเท่านี้นะคะเพราะว่าค่อนข้างหดหู่ ทีนี้จากไพ่อะจะคล้ายๆกรณีนี้คือ ไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่เหมือนความรู้สึกอะค่ะเชื่อมถึงกัน ตัวคุณเองอะถามว่าคุณยังมีความมั่นคงกับเขาอยู่ไหมมีตัวเขาล่ะมี ตัวคุณเองก็โอเคในเรื่องของการกลับมาปองดองกันตัวเขาถามว่าถึงนิ่งถึงแบบเขาว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรในเรื่องของความรักอยู่แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้ตลอดถามว่าโอเคที่เขานิ่งถามว่าเขายังมีความคาดหวังให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันสมบูรณ์แบบหรือเป็นมีกันและกันอยู่ไหมก็มีแต่เขาอะ อยู่ในช่วงแบบยังไม่ทำอะไร สองเหรียญสองเหรียญ เด็กถือถ้วย เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวสารจากเขาหนึ่งจะอาจจะเป็นจากเพื่อนเขาหรือเห็นผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าบางทีแล้วอะ เขาอะตั้งใจที่จะ สื่อถึงคุณด้วยนะ ตัวคุณก็แบบเหมือนคอยดูท่าทีแหละเพราะเขาก็นิ่งไง ใช่เพราะว่าเขาว่าเหมือนมีความแบบต้องการจะเอาชนะหรือแบบว่าจะกลับมาคืนดีแบบไม่แพ้อะ คืนดีแบบไม่แพ้ พอนึกออกใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอดูคุณนะคุณเป็นอัศวินถือดาบ เอาจริงๆคุณก็จะหมั่นไส้เขาหน่อยๆเพราะว่าในการกลับมาของเขาเขาจะไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ทะเลาะกันเรื่องที่มีปัญหากันน่ะ คนที่บอกเลิกคุณคนที่ขอลดสถานะกับคุณน่ะเดี๋ยวเขาจะเริ่ม6เหรียญเขาจะเริ่มลุกแรงนะจะลุกแรงลุกเร็วในการง้อขอคืนดีกับคุณน่ะซึ่งคุณเองอ่ะคุณจะเห็นในเรื่องของการพยายามของเขา3เหรียญ เขาจะเอาตัวคือบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นเพื่อ ที่จะให้เขา ต้องรู้บ้างอะค่ะคือแบบบางทีอะฝืนไปต่อทั้งที่ทะเลาะกันต่างคนต่างมั่นใจว่าตัวเองไม่ผิด บางทีมันจะไปต่อแบบไม่ได้มีความสุขเลยบางทีอะค่ะเหมือนจักรวาลอะก็แบบ ต้องจัดระบบต้องจัดระเบียบใหม่อะเนาะ ถามว่ามีการกลับมาไหมมี ในการส่วนในเรื่องของการพูดการคุยการเคลียร์การปรับความเข้าใจอะหนึ่งไม้เท้าอาจจะแบบ ไม่ได้พูดคุยกันในตอนที่ กลับมาคุยกันนะอาจจะทิ้งช่วง ถ้าเกิดคุณถามว่าเขายังมีความรักยังมีความผูกพันยังมีเยื่อใยกับคุณอยู่ไหมหนึ่งไม้เท้ายังมีนะคะแล้วเขาก็คาดหวังเหมือนกันว่าคุณกับเขาอะจะมีโอกาสได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง ไพ่เป็นอัศวินเป็นราชาถือดาบในฝั่งของคุณเดี๋ยวขอเปิดในฝั่งของเขานะคะ สี่ดาบ ถ้าเป็นช่วงเนี้ยถ้าคุณคิดมากในความสัมพันธ์อ่ะคุณอาจจะต้องลดความตึงความเครียดตรงเนี้ยลงเพราะจะทำให้ไม่มีความสุขเลยนะคะบางทีหลายคนอาจจะตั้งคำถามเยอะมากเลยในหัวของตัวเองว่าทำไมเขาอย่างนู้นทำไมเขาอย่างนี้ ให้แบบว่าไพ่อยากแนะนำให้คุณลดความตึงเครียดตรงเนี้ยก่อนตัวเขาเองในช่วงเนี้ยก็เหมือนกับคนที่ฟื้นฟูตัวเขาเองในหลายๆอย่างตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะ อ่ะขอดู ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้สักใบหนึ่ง6ไม้เท้า การชื่นชมไม่แน่ใจว่าในตอนนี้คุณทำอะไรอยู่แต่เหมือนกับเขา ชื่นชมคุณในสิ่งที่คุณแบบ คุณเข้มแข็งมากๆอะค่ะ ในช่วงนี้นะเหมือนคุณก็แบบ6ไม้เท้าคือการก้าวไปข้างหน้า6ไม้เท้าคือในเรื่องของการชื่นชมด้วยนะคะ อ่ะมาต่อ ข้อความจากเขาถึงคุณนะขอ4ใบ ติดมา2ใบ เขาเหมือนเขาใช้กฎแรงดึงดูดให้คุณน่ะทักหาเขานึกถึงเขาย้อนกลับไปที่ยกตัวอย่างในเรื่องของการแบบการส่งความรู้สึกมาที่คุณเนี่ยในตอนนี้เหมือนเขาใช้กฎแรงดึงดูดนั้นอยู่นะคะ ใบนี้มาต่อ เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เราต่างก็รู้ว่าไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับกันและกันนั่นหมายถึงว่าอย่างที่บอกไปอะในตอนที่ทะเลาะกันถ้าไปต่อพังหนักกว่านี้อีกนะ เขาว่าจำทุก รายละเอียด ของ วันนั้นวันที่ทะเลาะกัน ได้ดี โอเคนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขสุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ